คร่าวหงษ์หินนะครับ มาถึงบทที่ 8 ตอนที่ 9 แล้วนะครับ ก็คงจะต้องอ่านแบบภาษาปริวรรตแบบที่ 3 นี้ไปเรื่อยๆ นะครับ ก็คือก๋านตี้เอาภาษาไทยนะครับ มาเขียนนะครับ ต๋ามสำเนียงกำอู้หรือกำพูดในภาษาล้านนานี่นะครับ ก๋านอ่านนั้นนะครับ ก็จะต้องอ่านไปต๋ามหลักภาษาไทยทุกประก๋านนะครับ ก็มีข้อยกเว้นอยู่สี่ห้าประก๋านเหมือนกั๋นนะฮะ ตี้จะต้องดัดแป๋งหื้อมันได้สำเนียงอะนะครับ มา อย่างเช่นตั๋วนี้นะครับ ตั๋วตี้เป๋นวรรณยุกต์โทพิเศษเนี่ยนะครับ ผมได้เอาจุดประดับไว้นะครับ เพื่อหื้อระวังไว้ตั๋วไว้ว่า อ๋อ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ หื้ออ่านออกเสียงโทพิเศษเท่านั้นนะครับ บ่อั้นก็สำเนียงล้านนาก็บ่ได้นะครับ มันจะผิดเพี้ยนไปเลยทันทีนะครับ ตั๋วยอยักษ์นะครับ ถ้าเป๋นยอยักษ์โดดๆ แบบอี้นะครับ พื้นฐานแล้วมาจากตั๋วยะนะครับ ในภาษาล้านนาเป๋นตั๋วยอนะครับ ยะนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องอ่านว่าพญายักษ์นะครับ สำหรับตั๋ว อย นะครับ ตั๋ว อย เป๋นกำตี้ผสมขึ้นมาพิเศษนะครับ เพื่อหื้อออกไปตางสำเนียงไทยนะครับ อย่างเช่น อยู่ยาอย่างอยาก อย่างนั้นนะครับ ตั๋วนี้นะครับ ตั๋วนี้นะฮะ เป๋น อย นะครับ ตั๋ว อย นี่ก็อ่านว่ายองนะครับ ยองคำนะครับ ถ้าเป๋นหอแล้วครับ หอก็ใจ๊ได้เหมือนกั๋นนะครับ หยองนะครับ หยองคำนะฮะ ก็จะต้องเป๋นหยองคำนะครับ อันนี้เป๋นยองนะครับ ยองคำนะครับ มันก็แล้วแต่ว่าเฮาจะเลือกเขียนเอานะครับ เฮาจะเป๋นยอหรือยอนะครับ เจิญติดต๋ามรับฟังได้เลยนะครับ ข้าใจ๊ยอยา สาบานถ้อยลาย หากเป๋นหน่อเจ้าเหง้าโพธา พญายักษ์ได้ยินวาจ๋า แห่งกำมลา สยองตอบถ้อย ฮูปฮ่างสีสัน ผิวงามอ้อยลอย สังเกตกอยพระพักตร์ หันสมกับองค์ สมยงลูกฮัก เป๋นดังแก้วยองคำ ฮอยโบราณนะ แม่นเวรตั๋วกรรม คนอธรรมบ่ฮ้อนมาได้ ไก่เมืองคนบ่ใจ้ของใก้ ซ้ำสัตว์ดงไพรหยาบจ๊า นึกสงสัยพระทัยแห่งยักษ์ เล็งผ่อไพร่ไปมา หันยังบาทเต๊าโพธิสัตถา ปื๊นบาตาฝ่าละอองเจ้า เป๋นกงจักรเกียน วงเวียนล้อมเข้า สำคัญเอาพิรุธ ฮู้ว่าเป๋นต๋นหน่อองค์พระพุทธ ขนสั่นเสี้ยงโลมา กันแจ้งขวาดฮู้ เป๋นหน่อสัตถา ก็ขาบวันตาว่าสาธุเจ้า เจิญสถิตบัลลังก์แต้นเหง้า สำหรับผู้มีแห่งยักษ์ เอาเครื่องประดับมาสาภิพักตร์ ถวายหน่อเน่าบุญมี ว่าผาสาทนี้ยังมีบุตรี มุขวดี ลูกฮักแห่งข้า ชนสาก็เถิง 15 ควับไขว่เติง เดี๋ยวนี้